สวัสดีท่านมหาบัณฑิตทุกท่านนะครับ แล้วก็ นักศึกษา เอ็ม ไอ ที ทุกท่านนะครับ อย่างที่เราเห็นกันนะครับว่าบรรยากาศของวันนี้เนี่ยจริงๆแล้วไม่ใช่เพียงแต่ว่าเราแค่มาแสดงความยินดีกับ การ ร่วมรับพระราชทานปริญญาบัตรในวันที่จะถึงใกล้ๆนี้นะครับ แต่ว่าเรายังรวมถึงเรื่องความ รู้จักกันนะครับ กลับมาฟื้นอดีตที่เราได้เคยใช้ชีวิตร่วมกันนะครับ หลายคนก็อาจจะสองปีบางคนก็อาจจะสามปีนะครับ ก็อยากให้จดจำบรรยากาศเหล่านี้นะครับ แล้วก็ เรา นะครับ ก็พบว่าหลายคนนี่อาจจะบรรลุเป้าที่อยาก ตั้งไว้นะครับ ตอนที่เราเริ่มมาเรียนนะครับและหลายหลายคนนี้ก็ได้มากกว่าที่คิดนะครับ แล้วก็ได้ทั้งมิตรภาพ และก็ความสัมพันธ์นะครับอันดีกับเพื่อนๆและก็คณาจารย์นะครับ วันนี้เนี่ยผมขอ เป็นตัวแทนของคณาจารย์ในเวทีนะครับซึ่งหลายท่านก็ ไม่ได้มาในงานวันนี้นะครับ ก็อาจจะ มีเหตุจำเป็นหลายประการนะครับ ก็ขอแสดงความยินดีกับทุกๆท่านนะครับ แล้วก็ ขอชื่นชมนะครับในความ สำเร็จนะครับ แล้วก็ความพยายามนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านครับครับ
ขอบคุณท่านอาจารย์สุนทรอย่างสูงครับ